ข้าวปุกเป็นอาหารวัฒนธรรมชนเผ่าม้ง ที่สืบทอดต่อกันมาสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ชาวม้งจะทำขึ้นปีละครั้งคือช่วงเทศกาล ปีใหม่และเทศกาลสำคัญสำคัญของชนเผ่าม้ง
ครับผมที่เห็นด้านหลังนี้นะครับเป็นการตำข้าวปุก ตำขนมนะครับหรือว่าภาษาม้งคือตวนหยัวนะครับผม ตามประวัติความเป็นมาที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าสู่กันฟังมานะครับผม การตำขนมข้าวปุกเนี่ย จะตำและก็ใช้ในวันขึ้นปีใหม่นะครับผม ใช้ ตำให้ บรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ กินแล้วก็ ถือเป็นวันสิ้นสุด การเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรตลอดทั้งปีนะครับแล้วก็ มาทำเป็นขนม นี่คือเหตุผลแรกนะครับผมเนาะเหตุผลที่สองคือสมัยก่อน คนม้งจะอยู่บนดอยเป็นพื้นที่สูงนะครับอากาศหนาวเย็น ก็จะเอาข้าว ซึ่งเป็นข้าวเหนียวนะครับเอามาตำเป็นขนมแล้วก็เอามาต้อนรับแขก ผู้มีเกียรติที่เข้ามาเยือนในวันปีใหม่ ให้ได้มาร่วมนั่งวงกินด้วยกันนะครับผมแล้วก็สร้างความอบอุ่นเพราะว่าข้างบนนั้นอากาศหนาวเย็นนะครับเวลากินขนมจะจับสองมือ ปิ้งสุกๆมันจะอุ่น นี่คือกุศโลบายแล้วก็เป็นความเฉลียวฉลาดของคนเฒ่าคนแก่สมัยเมื่อก่อนครับ
ได้ถ่ายทอดมาให้ท่านได้ รู้จักและก็เที่ยวชมและร่วมกันอนุรักษ์ประเพณีศิลปวัฒนธรรมอันดีตลอดจนช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นของพี่น้องชนเผ่าม้ง ได้ตีหมู่บ้านชนเผ่าม้งในจังหวัดพะเยา
ครับผมหลังจากที่ผ่านการตำจน ละเอียดแล้วนะครับผมก็จะเอามาปั้นเป็นลูกเป็นลูกนะครับโดยการใช้ใบตองนะครับผม เอามาพับเพื่อสาเหตุที่ใช้ใบตองนะครับหนึ่ง เป็นของธรรมชาติสองนะครับ มันจะทำให้เก็บได้นานนะครับผม ข้าวปุกเนี่ย เวลาเย็นปุ๊บมันจะแข็ง สามารถเก็บไว้ได้เป็นเดือนได้นะครับผม โดยที่เรายังสามารถเอามาทานได้อยู่นะครับวิธีการทำก็คือว่าหลังจากผ่านไป สี่ห้า วันมันจะแข็งปุ๊บมันจะ ข้างนอกมันจะขึ้นรานะครับผมเวลาจะกินอ่ะคือต้องเอามีดมาปาดเฉือนออก เฉือนออกแล้วก็เราสามารถเอาข้างในเนี่ย มาปิ้งหรือมาทอดมากินได้อร่อยเหมือนเดิมนะครับรสชาติไม่เสียนะครับผม
กินไก่ต้มสมุนไพรนะ
ครับ หลังจากที่เราปิ้งได้ที่แล้วนะครับ ก็ถึงเวลารับประทานนะครับผม วิธีการรับประทานนะครับ ก็ ดึงแบบนี้นะครับ จิ้มน้ำอ้อย หรือนมข้นก็ได้นะครับ หรือน้ำตาลก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มความอร่อยนะครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ สุดยอดครับ
วันนี้ไม่ชอบฟัก
อืม สมัยก่อนถ้าไม่มีนมนี่
ใช้น้ำอ้อย
น้ำอ้อย
ครับผม
น้ำอ้อยผง
น้ำอ้อยนี่คือเขาจะเอาเอาต้นอ้อย จะมีเป็นที่หนีบ
ใช่ อืม
หนีบให้มันออกน้ำมาก่อนครับแล้วก็จะเอาไป
บดให้ละเอียด
จะเอาไป
เคี้ยวเอาไปเคี้ยว
เคี่ยวเคี่ยวครับเคี่ยว จนมัน
อร่อยสุดยอดเลยค่ะ
เหนียวเหนียว
แต่น้ำมันข้นๆอย่างเงี้ย
แค่ มองก็อร่อยสุดยอดเลย
วิธีการบ่ฮื้อตองบ่ฮื้อตองติด
ครับผม
อร่อยอร่อย
อ่า
ถ้าปิ้งแล้วลำ
ตอนที่เราตำนะครับ สังเกตว่าจะมีการใช้ไข่แดง
เดี๋ยวมันไปเดี๋ยวจะมาละ
มาทามือทาใน ไอ้ คนท้องในในลังไม้แล้วก็ทา
ล้าง ล้างตำ อืม
ปิ้งยังไง
ใบตองนะครับ เพื่อไม่ให้มันติดนะครับผม จะใช้แทนน้ำมันเพราะว่าในไข่ในไข่แดงเนี่ยมันจะมีเป็นน้ำมันอยู่
เราชอบ
ยังจะใช้เยอะกันเนาะ
แล้วแต่คนชอบเนาะ
ครับ
เราชอบกินอะไร เอาไปกินนม
โอ้อันนี้
แซ่บอี
ข้าวปุก ชาวม้งรุ่นใหม่ จะชอบเรียกกันจำได้ง่ายๆก็คือพิซซ่าม้ง เป็นอาหารดั้งเดิมของพี่น้องชนเผ่าม้งที่ท่านสามารถสัมผัสและมาเยี่ยมชมในช่วงเทศกาลปีใหม่ม้งหรือในงานประเพณีเทศกาลสำคัญสำคัญของพี่น้องชนเผ่าม้งที่จังหวัดพะเยา
ผมมีอยู่ได้จิ้มก็เดี๋ยวมา